ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนหาเบ็ดใหม่ทั้งหมดในอัปเดตฮาโลวีนนั่นเองว่ามีเบ็ดอะไรบ้างแล้วก็หายังไงนะครับผมซึ่งเบ็ดทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 5 เบ็ดนั่นเองนะครับและก็แน่นอนคลิปนี้เนี่ยลงช่องรองนะทุกคนก็ลืมฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ให้กันด้วยนะครับเนื่องจากช่องหลักมีปัญหานิดนึงเพราะงั้นเนี่ยก็ดูในช่องรองไปก่อนนะครับก็ถ้าใครอยากรู้แล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลย
เฮ้ยเพื่อนมึงใส่เสื้อกับกางเกงโคตร swag แก๊กเลยว่ะ มึงแม่งไม่ตามเทรนด์เลยว่ะเพื่อน คอลเลคชันใหม่ของ WRK เลยนะเว้ย สีดำตัดกับสีชมพูพร้อมกางเกงบ็อกเซอร์ คนใส่โคตรเซอร์โคตรคม โอ้โห เพื่อนแม่งเฟี้ยวจัดหาซื้อได้ที่ไหนวะเพื่อน ลิงก์กลุ่มใต้คลิปกดเข้าไปเลือกดูได้เลยเพื่อน บอกเลยเอวลอยของผู้หญิงก็มีจ้าบหลายๆ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเราเริ่มจากเบ็ดที่หาง่ายที่สุดก่อนเลยนั่นเองนะครับ เบ็ดที่หาง่ายที่สุดเนี่ยก็คือเบ็ด Spooky นั่นเองนะครับนี่เบ็ดอันนี้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าเบ็ดอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้ง่ายมากๆ วิธีการได้เนี่ยก็คือเราต้องนำถุงมาใส่บ่อแม่มดแค่นี้เลยทุกคนใส่ไปเรื่อยๆตามจำนวนเนี่ยก็จะได้เบ็ดอันนี้แล้วนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องใส่เท่าไหร่ถึงจะได้เจ้าเบ็ดคันนี้นะทุกคนนี่เจ้าเบ็ดคันนี้นะครับนี่เลยทุกคนอันนี้เนี่ยเป็นโพยนะครับใส่กี่ครั้งได้อะไรก็ดูตามนี้เลยจะมีส่วนของ bubble ฉายา relic แล้วก็เบ็ดแล้วก็ boat นั่นเองนะครับผมถ้าทุกคนอยากได้เบ็ดคันนี้เนี่ยทุกคนต้องเอาถุงมาใส่แม่มดจำนวน10ถุงนั่นเองนะครับไม่ได้ยากเลยทุกคน10ถุงก็ได้แล้วในส่วนของเจ้าเบ็ดคันนี้นะครับผมซึ่งถามว่าอ้าวพี่ถุงหายังไงใช่ไหมถุงเนี่ยจะสุ่มเกิดเป็นกอบบินนั่นเองนี่ทุกคนเห็นไหมเกิดแล้วนะทุกคนเกิดที่มอสโกฟนั่นเองคือหลักๆเนี่ยมันจะเกิดอยู่3เกาะมีมอสโกฟฟอสเคตแล้วก็วูดวูดหรือก็คือเกาะแรกนั่นเองนะครับจะเกิดได้สูงสุด2ตัวเท่านั้นนะทุกคนถ้าเกิดทุกคนไม่ไปทำกอบบินเนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้นตลอดนะทุกคนอยู่ตลอดจนกว่าเราจะไปทำแล้วมันจะสุ่มเกิดใหม่เรื่อยๆนะครับผมก็คือถ้าเกิดมันเกิดก็แนะนำว่าให้ไปทำคือบอกไว้ก่อนว่าแม่มดเนี่ยทำสูงสุดเนี่ย250ถุงจะปลดล็อกทุกอย่างนั่นเองนะครับเห็นว่าสุดท้ายจะได้ไม้กวาดสามารถบินขึ้นฟ้าได้ด้วยนะทุกคน250อ่ะเพราะงั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะทุกคนสำหรับกอบบินซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนะทุกคนมันง่ายมากๆสำหรับ quest กอบบินเนี่ย แต่อันที่มันยากที่สุดก็คือไอ้ที่กอบบินสั่งให้เราจมน้ำตายอ่ะอันนั้นอ่ะเป็น quest ที่ ค่อนข้างที่จะเกลียดที่สุดนะครับ <laughs> นี่มาแล้วนะครับจะเห็นมันเรืองแสงอยู่ไกลๆเลยทุกคนเห็นปะ คือถ้าเกิดใครไม่รู้ว่ามันเกิดที่ไหนเนี่ยก็ให้ไป3เกาะที่ผมบอกมอสโกมูดวูดแล้วก็ฟอร์ซาเคนให้สังเกตแสงบนเกาะนะครับคือบางทีเนี่ยมันเกิดผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันแล้วก็แชทมันก็ถูกดันหายไปนะทุกคนนี่แล้วก็มาเก็บได้เลยอันนี้เนี่ยเขาให้เราตกจากที่สูง15 stud นะครับผม กระโดดไปครับผมเดี๋ยวกระโดดลงมาปุ๊บเนี่ยปะ คือมันยังไม่สูงพอนะครับ คือ quest เนี่ยมันก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆมีกระโดดมีเดินมีแล้วแต่ทุกคนคือ quest มันไม่ได้ทำยากอะไรขนาดนั้นนี่ครบแล้วแค่นี้แล้วก็กดรับไปเลยนะครับนี่แล้วเขาก็จะให้ถุงกับเรานั่นเองก็คือเก็บถุงนี้ครบ10ถุงนำไปให้แม่มดเราก็จะได้ในส่วนของเบ็ดคันนี้แล้วนั่นเองนะครับจริงๆก็นั่นแหละแนะนำว่าทำไปเลยทุกคนอันนี้ทำไปเรื่อยๆเลยซึ่งมันจะเกิดประมาณทุกๆ5นาทีนะทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ5นาทีนะครับผมคือหลักๆเนี่ยผมนั่งทำมา100อันและเหลืออีกประมาณ150อันก็จะครบแล้วนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของ stat เบ็ดคันนี้กันบ้างนะทุกคน lure speed 75 lucky 66 control 0.2 resilience -10 น้ำหนักเนี่ยได้ 150,000 นั่นเองนะครับเบ็ดนี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเบ็ดที่ ค่อนข้างดีนะทุกคนเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันให้กลายพันธุ์นั่นเองในส่วนของ skill เนี่ยมีโอกาส 10% ได้กลายพันธุ์น่ากลัวคูณ6นั่นเองแล้วก็มีโอกาสอีก 10% สำหรับกลายพันธุ์ Spooky คูณ6เหมือนกันแล้วก็มีโอกาสอีก 10% สำหรับกลายพันธุ์ Eerie ที่คูณ6เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ทุกๆ1วินาทีมีโอกาส 50% ที่จะได้รับความคืบหน้าบวก 4% และแช่แข็งปลาเป็นเวลา1วินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็บวก progress speed อีก 5% นะครับสำหรับเบ็ดอันนี้ซึ่งถามว่า ดีไหมผมส่วนตัวผมตอบเลยว่าดีนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้ทำเบ็ดนี้เลยและทำง่ายมากๆแล้วผมบอกเลยว่าฟาร์มได้อย่างยาวเลยแต่ข้อเสียก็คือมันจะติดเรื่อง resilience นิดนึงเพราะว่า resilience มันติด-10นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองตกให้ดูทีหนึ่งแล้วกัน นี่ได้โอ้โหได้ relic เลยมันมีคล้ายๆฟันปลาอย่างเงี้ยนะทุกคน เห็นไหมเห็นไหมนี่เนี่ยเห็นไหมมันจะคล้ายๆฟันปลานะทุกคนแล้วก็เพิ่มหลอดด้วย 4% นะครับ คือ <laughs> ผมบอกเลยว่าเบ็ดนี้ดีมากทุกคนดีมากจริงๆจริงๆค่า resilience ไม่ต้องก็ได้ถ้าเกิดมันมีฟันปลาอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็มันมีโอกาสตั้ง 50% ที่จะฟันปลานั่นเองนะแล้วก็มีโอกาสแช่แข็งปลาอีกด้วยเป็นเบ็ดที่ตกง่ายตกดีมากๆนะครับก็นั่นแหละสำหรับเบ็ดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะผู้เล่นใหม่แนะนำเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเล่นหรือผู้เล่นใหม่ที่กำลังฟาร์มเงินก็แนะนำเพราะมันได้กลายพันธุ์ที่ขายได้คูณ6แล้วก็มีโอกาส 10% ทุกอันเลยทั้ง3กลายพันธุ์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเบ็ดต่อไปกันเลยนั่นก็คือเจ้าเบ็ด Jack-o-Blazer นะครับผมนี่เจ้าเบ็ดคันนี้เลยซึ่งบอกเลยว่า เจ้าเบ็ดคันนี้เนี่ยความสามารถโคตรจะดีและตกปลาได้ไว มากๆนะครับทุกคนนี่แล้วผมก็ใส่ฟันปลากับ overclock มาแล้วนะครับจริงๆ buff รองเนี่ยไปใส่หิน enchant ใหม่ก็ได้นะทุกคนน่าจะเข้ากว่าแต่ว่าผมยังไม่มีก็เลยใส่ overclock ไปก่อนวิธีการได้เบ็ดนี้เนี่ยก็คือการทำ quest กับเจ้านี่นั่นเองนะครับเจ้านี่เนี่ยจะมี quest ให้เราทำทั้งหมด5 quest นั่นเองนะทุกคน quest แรกเนี่ยเขาจะให้เราหาเจ้า Jack-o-lantern นั่นเองนะทุกคนก็คือหัวฟักทองอ่ะหัวฟักทองอันนี้นะครับแล้วก็ต้องติดกลายพันธุ์ Frightful หรือน่ากลัวนั่นเองที่บอกจะเป็นที่แล้วมีโอกาสตกได้เหมือนกัน 10% แต่มันก็ค่อนข้างยากแต่ว่าเราสามารถเอาไปรีหาได้นั่นเองนะครับเนี่ยก็ไปเปิดวันที่มันเป็นดาวเขียว mutation นะทุกคนแล้วก็มารีหาได้เหมือนกันก็จะสามารถหากลายพันธุ์ Frightful ได้แล้วส่วนเจ้าหัวฟักทองตกที่ไหนตกตรงนี้นี่ทุกคนบ่อน้ำนี้เลยหรือไม่ก็บ่อ5สีก็ได้เหมือนกันมีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะครับ พอเราได้หัวฟักทองติดกลายพันธุ์นี้มาแล้วเนี่ยเราก็เอามาส่ง quest ได้เลยนะทุกคนแล้วเขาเนี่ยจะให้ quest ที่2มาส่วน quest ที่2เนี่ยเขาจะให้เราไปเก็บเจ้า fist นั่นเองนะทุกคนเจ้า fist เนี่ยคือมันแปลว่ากำมืออ่ะผมไม่แน่ใจมันคืออะไรเหมือนกันแต่สามารถมาเก็บได้จากตรงนี้นี่ทุกคนเห็นไหม หลุมศพนี้นะครับเก็บไปเลยปุ๊บก็ได้มาแล้วอันหนึ่งนั่นเองก็ผมไม่แน่ใจว่ามันรีทุกๆกี่นาทีนะก็คือมารอได้เราเก็บเรื่อยๆได้เก็บให้ครบ5อันแค่นั้นเองทุกคน5อันแล้วก็เอา quest เนี่ยไปส่งได้เลยนะครับอันนี้คือง่ายมากๆสำหรับ quest ที่2แล้วก็เนี่ยพอเก็บครบแล้วก็เอา quest มาส่งเขาจะให้ quest ที่3เรามาส่วน quest ที่3เนี่ยเขาจะไม่ให้เราหาเทียนนั่นเองนะครับว่าไปเชิงเทียนผมก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยนั่นมันพิเศษไม่รู้ว่าใครทันหรือเปล่าอะแต่เทียนเนี่ยสามารถหาได้จากบนคฤหาสน์นั่นเองนะทุกคนคฤหาสน์ใหญ่ข้างบนเขาอ่ะซึ่งมันก็จะสุ่มเกิดเหมือนเดิมนะครับผม แต่เดี๋ยวผมไปบอกว่ามันสุ่มเกิดยังไงนะครับเดินขึ้นคฤหาสน์แป๊บนี่มาในคฤหาสน์แล้วนั่นเองนะครับ สังเกตให้ดีมันจะมีเทียนสีขาวแบบนี้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมทุกคนเนี่ยตามห้องอ่ะเต็มไปหมดเลยซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเจ้าเทียนที่แบบสามารถเก็บได้เกิดเนี่ยมันจะเกิดแทนที่เจ้าเทียนพวกนี้แหละทุกคนเนี่ยแทนที่เจ้าเทียนขาวๆอันนี้เลยนะครับ ซึ่งหน้าตาของเทียนเนี่ยมันจะเป็นอันดำๆนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีเกิดไหมถ้าไม่มีอ๋อนี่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 มีเกิดนะครับเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่เป็นแบบนี้เลยแทนที่อันสีขาวๆนะครับเป็นสีดำแบบนี้เราก็สามารถกด E เก็บได้ปุ๊บแค่นี้เลยเราก็จะได้มาแล้วนะครับนี่ quest 3ง่ายๆทุกคนเพราะงั้นเนี่ยก็มาหาดูบ่อยๆหรือว่ามาเก็บทิ้งไว้รอก็ได้นะครับแล้วก็เอา quest เนี่ยไปส่งได้เลยง่ายสุดๆพอเราส่ง quest ที่3เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมายากที่ quest ที่4ทุกคน <laughs> quest ที่4เนี่ยเขาจะให้เราหาในส่วนของเขาจะหา base handle ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะทุกคนแต่มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ผมมีคลิปอยู่นะครับตอนผมได้มาซึ่งเจ้านี่เนี่ยบอกก่อนว่าเป็น quest ที่ยากที่สุดใน5 quest นี้แล้วทุกคนเพราะวิธีการได้มาเนี่ยจะมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเราเนี่ยต้องเอาถุงมาใส่หม้อแม่มดครบ100 ครั้งนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกทีนึงเพราะว่า100 ครั้งเนี่ยมันได้ในส่วนของ base handle นั่นเองนะครับทุกคนเพราะงั้นเนี่ยถ้ากอบบินเกิดเมื่อไหร่แนะนำว่าให้ไปทำเรื่อยๆนะครับอย่าพลาดทำให้ครบ100 ครั้งเราจะได้ชิ้นส่วนนี้มาคือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ทำเนี่ยก็ไม่สามารถหาเจ้าชิ้นส่วนนี้ได้เลย ก็นั่นแหละทุกคนแนะนำไปทำเรื่อยๆ100 ครั้งส่งไปปุ๊บจะได้ชิ้นนี้มาก็เอาไปส่งได้เลยนะทุกคนแค่นี้เนี่ย quest ที่4ก็จะเสร็จแล้วนั่นเองส่วน quest ที่5นี่ก็ง่ายมากทุกคนแต่ว่าเราต้องมี candy นั่นเองต้องใช้ 5,000 candy ในการซื้อนั่นเองนะครับเหมือนทำ quest เสร็จแล้วอ่ะก็ต้องจ่าย 5,000 candy เป็นการประกอบเบ็ดเพื่อเอาเบ็ดคันนี้มานั่นเองนะทุกคนนี่พอเราจ่าย 5,000 เนี่ยก็จะได้เจ้าเบ็ดนี้มาเลยนั่นเองนะครับดูเท่มากผมบอกเลยว่าเบ็ดนี้ฟาร์มอีเวนต์ได้ง่ายมากๆอีเวนต์แอดมินได้ง่ายมากๆนะทุกคนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเบ็ดที่ดีกลายพันธุ์แพงคูณถึง 16.6 เลยนั่นเองนะทุกคน ซึ่งก่อนที่เราจะไป spoil ความสามารถมันมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาดู stat ก่อนนั่นเองนะครับ lure speed ให้มา 96% แทบไม่ต้องเขย่าเลย lucky เนี่ยอยู่ที่ 66.6% control อยู่ที่ 0.6% resilience อยู่ที่ 66% แล้วก็น้ำหนัก infinity เลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเบ็ดที่ควรหาอย่างยิ่งโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ก็ควรหาได้เช่นเดียวกันส่วนตัวผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ผมก็หานะทุกคนเพราะว่าเบ็ดมันดีมากๆนะครับ ส่วนความสามารถของเบ็ดเนี่ยคือบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโกง มันจะมีโอกาส 20% ได้กลายพันธุ์ Witch นั่นเองนะครับผม ซึ่งคูณถึง 6.6 เลยนั่นเอง และก็มีโอกาสอีกแค่ 2%เท่านั้นที่ได้กลายพันธุ์ Jack Curse ซึ่งคูณถึง 16.6 นั่นเองนะครับ คือเยอะมากๆ แล้วก็ในส่วนของ skill สุดท้ายเนี่ยจะมีคล้ายๆดาวตกหัวกะโหลกนั่นเอง พุ่งลงมาระหว่างเรากำลังเย่อปลาอยู่นั่นเองนะครับผมทำให้หลอดขาวข้างล่างเนี่ยเวลารอปลาเต็มเนี่ยเพิ่มทีละ 8% 8% 8% เรื่อยๆนั่นเองทุกครั้งที่แบบดาวตกตกลงมานะครับผมก็เลยบอกว่ามันเป็นเบ็ดที่เล่นอีเวนต์ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เบ็ดเราเนี่ยตกได้ไวยิ่งขึ้นแบบขึ้นเยอะมากๆนั่นเองทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปลองตกให้ดูนะครับทุกคน ซึ่งเบ็ดนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีไอ้นี่นะช่วย progress speed นะครับผมก็เลยใส่ในส่วนของฟันปลามาแทนนะทุกคนเพราะว่าผมอยากให้มันแบบตกได้ไวยิ่งฟักทองตกลงมาปุ๊บฟันปลาอีกปุ๊บโอ้โหบอกเลยว่าเด้งรัวๆนะทุกคนอ่ะนี่เดี๋ยวผมตกให้ดูเลยมันโกงมากทุกคนเบ็ดนี้ดูนะ ปุ๊บ นี่ติดแล้วเดี๋ยวดูฟักทองตกลงมาเนี่ยปั้งเห็นปะแล้วมันเพิ่มข้างล่างปั้ง แล้วมันมาทุก1 วิปั้งเนี่ยแป๊บเดียวเองทุกคน <laughs> บอกเลยว่าโกงมากนะครับ นี่ชนมาปั้งมาอีกที ปั้ง <laughs> โกงปะโกงจริง อันนี้ฟันปลายังไม่ทำงานนะครับเพราะว่ามันปลามันไม่ดิ้นเยอะถ้าเกิดปลาดิ้นเยอะเนี่ยฟันปลาทำงานเนี่ยผมบอกเลยว่าตกแป๊บเดียวทุกคนทำรอบได้ไวมากๆแต่ทีเนี้ยผมยังไม่เคยเอาไปลองกับช่วงเวลาอีเวนต์เพราะมันยังไม่มาไงแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเบ็ดที่แบบฟาร์มอีเวนต์ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยมันการันตีแน่นอนว่าจะมีฟักทองตกลงมาถูกไหมทุกคน มันไม่ใช่แบบต้องมารอเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าจะฟันปลาหรือไม่ฟันอ่ะเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเบ็ดที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับเบ็ดนี้นะครับแนะนำเลยว่าให้หา แล้วก็ใช้ buff แบบผมก็ได้ใช้ฟันปลาแบบผมก็ได้ก็ดีนะครับผม จะได้แบบเน้นฟันรัวๆเลยหรือจะใส่ในส่วนของที่มันบวก progress speed ก็ได้นะคนแล้วแต่ลองไปเลือกใช้ดูเพราะว่า ผมว่ามัน adapt ใช้ได้หลายอย่างนะครับสำหรับเบ็ดอันนี้เพราะงั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้สำหรับเบ็ดคันนี้นะครับแนะนำเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งเบ็ดที่ควรหาเช่นเดียวกันนะครับต่อมาอีก2เบ็ดนั่นเองนะทุกคนอีก2เบ็ดอีก2เบ็ดเนี่ยสามารถหาได้จากร้านค้าบนเรือนั่นเองนะทุกคนน่าจะเกิดอยู่ปะ ตรงนี้มีไหมอ่ะไม่มีเหรอ อ้าวเรือหายอ๋อนู่นผมเจอเรือแล้วทุกคนเรืออยู่นี่เรืออยู่นี่ <laughs> นี่ ก็คืออีก2เบ็ดเนี่ยสามารถสุ่มเกิดจากเรือนี้และสามารถซื้อได้นั่นเองนะครับเนี่ยสุ่มเกิดบนเรือนี้เลยเพราะงั้นก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทั้ง2เบ็ดนั้นว่าหน้าตาเป็นไงส่วนตัวผมยังไม่ได้ซื้อนะครับผมเพิ่งมี 13,000 ว่าจะเก็บไปครบ 25,000 ก่อนแล้วค่อยซื้อนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาที่เบ็ด 10,000 กันก่อนนี่เบ็ดนี้เลยนะครับคือเบ็ดนี้เนี่ยจะเป็นเบ็ดค้างคาวนั่นเองชื่อเบ็ดเนี่ยมีชื่อว่า Bat Whisperer Rod นั่นเองนะครับทุกคนเบ็ดนี้เนี่ย lure speed อยู่ที่ 86% Lucky อยู่ที่ 96% Control อยู่ที่ 0.15% Resilient อยู่ที่ 30% แล้วก็น้ำหนักเนี่ยรับได้ 200,000 กิโลนั่นเองส่วนเบ็ดเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ให้ดูแต่เดี๋ยวมาอ่านความสามารถให้ฟังแล้วกันนะทุกคนได้ข่าวว่าโกงอยู่นิดนึงเหมือนกัน skill ของน้องเนี่ยมันจะมีค้างคาวบินอยู่รอบเบ็ดใช่ไหมทุกคนตอนเช้าเนี่ยจะได้ค้างคาวเพียงแค่1ตัวส่วนตอนกลางคืนจะได้2ตัวนั่นเองนะครับ และทุกๆ 15 วิเนี่ยค้างคาวเนี่ยจะไปโฉบปลาโฉบอะไรมาให้เราในบ่อแหละโดยที่เราไม่ต้องตกเลยคล้ายๆวิญญาณแต่วิญญาณต้องตกตามจำนวนถึงจะดึงมาให้ใช่ไหมแต่เบ็ดนี้เนี่ยก็แค่ยืนเฉยๆทุกๆ 15 วิค้างคาวจะไปโฉบปลาโฉบอะไรมาให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับตอนเช้าโฉบทีเดียวตอนคืนโฉบ2ทีนั่นเองและโฉบให้ไม่พอยังได้กลายพันธุ์ batty ด้วยเหรอ batty ที่แปลว่าบ้า batty สักอย่างหนึ่งนะครับก็คูณ 3 นั่นเองนะทุกคนแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือบวก 10 progress speed นั่นเองนะครับแค่นี้เลย <laughs> มีแค่นี้นะครับ skill ก็คือเอาง่ายๆ ช่วยในส่วนของค้างคาวดึงปลาให้โดยที่เรายืนเฉยๆไม่ต้องตกปลานะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็บวก progress speed 10 นั่นเองถามว่าดีมากไหมผมว่าเหมาะสำหรับสาย AFK ที่อยากยืนเฉยๆแล้วได้ปลามากกว่านะครับ <laughs> ทุกๆ 15 วิมันถือว่าเร็วมากนะทุกคน 15 วิคือเร็วมากๆและยิ่งเป็นตอนกลางคืนเนี่ยได้ 2 ตัวเลยนั่นเองสำหรับเบ็ดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของเบ็ด 25,000 candy กันบ้างดีกว่านะครับผมส่วนเบ็ด 25,000 candy เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคล้ายๆเคียวเลยอ่ะทุกคนแต่ไม่ใช่แบบเคียวธรรมดาเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวอะไรประมาณนี้ ซึ่งค่า stat ต่างๆเนี่ยทุกคน lure speed อยู่ที่ 80 lucky อยู่ที่ 166% control อยู่ที่ 0.05 Resilience 80% แล้วก็น้ำหนัก 700,000 เลยนั่นเองนะครับคือน้ำหนักเยอะมากๆส่วน skill เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายทุกคนแต่ว่าเบ็ดนี้เป็นเบ็ดที่ให้กลายพันธุ์ที่แพงมากๆก็คือมีโอกาส 20% ได้กลายพันธุ์ Nightmare นั่นเองคูณ 16 เลยนั่นเองนะครับผมย้ำว่าโอกาส 20% นะครับคือเยอะมากๆและอีก skill หนึ่งบวก 25 ความเร็วความคืบหน้าหรือก็คือ Progress Speed นั่นเองนะทุกคน skill หลักๆมีประมาณนี้นะครับ <laughs> มีประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็คือเป็นเบ็ดที่เน้นในส่วนของกลายพันธุ์ที่แพงน่าจะเอาไปฟาร์มเข้าอควาเรียมได้ดีนะครับส่วน enchant ที่เขาแนะนำกันก็จะเป็น Herculean แล้วก็ Sea Pike นะครับ Herculean จะเพิ่มหลอด control ให้ใหญ่ขึ้นเพราะหลอด control เนี่ยให้มาเล็กนะครับไม่ใหญ่เลย 0.05 เพราะงั้นแหละเลยต้องใส่ Herculean เข้าไปนะครับแล้วก็ Sea Pike เนี่ยทำให้ปลาขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเบ็ด 25,000 นะทุกคนส่วนตัวก็มองว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเบ็ดที่น่าจะใช้ฟาร์มเงินได้ดีนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างยาก 25,000 ลูกกวาดเลย นะก็ควรหาเก็บไว้เพราะว่ามันเป็นเบ็ด limited นะทุกคนเพราะเกิดอีเวนต์นี้หายไปเนี่ยเบ็ดพวกนี้จะไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเองนะครับอ่ะไปดูในส่วนของเบ็ดอันสุดท้ายกันบ้างเบ็ดที่ 5 นะครับเบ็ดที่ 5 เนี่ยจะเป็นเบ็ด craft นั่นเองนะทุกคนเบ็ด craft เบ็ดพูดเพราะเบ็ด craft <laughs> ไม่ใช่โต๊ะ craft นะครับผมนี่ถึงโต๊ะ craft แล้วนะทุกคนก็คือจะมีเบ็ดมาอยู่ตรงโต๊ะ craft ซึ่งผมไม่แน่ใจนะทุกคนเนี่ยมันคือเบ็ดนี้นะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเบ็ดนี้ออกหรือเปล่าเพราะว่าของ craft ส่วนใหญ่เป็นในส่วนของของ craft อีเวนต์ทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับ ผมก็เลยงงๆอยู่นะว่ายังไงแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของ craft มีอะไรบ้างหนึ่งเลยกระดูกนะครับผม5ชิ้นที่ติดกลายพันธุ์ผมอ่านไม่ออกอ่ะมันสีมันไม่ชัดแต่ว่ากลายพันธุ์นี้เนี่ยสามารถหาได้จากไอเบ็ด10 ล้านอ่ะทุกคนที่ต้องรออีเวนต์ Corrupted เพื่อซื้อ ซึ่งนี่ได้จากเบ็ดนี้นะครับผมได้จากเบ็ดนี้เพราะงั้นเนี่ยต้องเอาเบ็ดนี้ไปตกนั่นเองซึ่งกระดูกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอยู่ในบ่อน้ำเขียวนะครับทุกคน บ่อน้ำเขียว เลยแล้วปะบ่อน้ำเขียวตัว B นี่คืออันนี้นะครับก็คือใช้เจ้าเบ็ดนี้นะทุกคนใช้เจ้าเบ็ดนี้ไปตกในส่วนของบ่อน้ำเขียวให้ได้ อันเนี้ยกระดูกกลายพันธุ์5ชิ้นนั่นเองผมว่าอันเนี้ยไม่ยากนะครับส่วนที่ยากเนี่ยจะเป็นหินแดงนี่หินแดงที่ได้จากบ่ออีเวนต์สีแดงนั่นเองนะครับส่วนตัวเพิ่งตกมาได้แค่อันเดียวคือก็ตกให้ได้2อันเก็บไว้เลยทุกคนเก็บไว้ในตัวเลย2อันเพื่อเอามา craft เบ็ดและสุดท้ายจะเป็น Skeletal Nessie ติด Hex นั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือยากเหมือนกันเพราะว่าเราต้องเก็บหินทั้งหมดไปเปิดถ้ำใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเปิดถ้ำไปดูได้คลิปที่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมแปะให้ก็คือต้องเปิดถ้ำเพื่อไปตกเนสซีแล้วก็ต้องสุ่มอีกว่าจะตกได้หรือเปล่านะครับพอตกได้แล้วเนี่ยติด Hex ไม่ยากทุกคนเอาไปรีกายพันธุ์ได้แป๊บเดียวน่าติดแล้วเพราะว่า Hex ติดง่าย แต่ว่าการตกได้มันมาเนี่ยน่าจะยากนะครับแต่ว่ามัน trade กันได้มัน trade ปลาให้กันได้นะครับแต่ส่วนหิน red เนี่ย trade ให้กันไม่ได้นะทุกคนอันนี้เนี่ยต้องตกเองเท่านั้นนะครับย้ำว่าต้องตกเองเท่านั้นสำหรับหินนี้เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ควรหามากที่สุดในตอนนี้ที่จะทำเบ็ดเนี่ยก็คืออันนี้นะครับทุกคนหินแดงก่อนเลยอันดับแรก และปลาเนี่ย ค่อยไปหาแลกเอาได้นะครับค่อยไปหาแลกเอาได้หรือค่อยมาหาทีหลังได้สำคัญที่สุดคือนี้เพราะมันต้องตกเองไงอันนี้มันแลกกันได้นะครับก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับของ craft ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็ยากอยู่ <laughs> ยากอยู่เรื่องหินนะครับอ่ะส่วนความสามารถของเบ็ดเนี่ย lure speed อยู่ที่ 82 lucky 143 control 0.5 resilience 66 น้ำหนัก 400,000 นั่นเองนะทุกคนไม่ infinity นะครับในตัวเบ็ดเนี่ยก็จะเป็นคล้ายโครงกระดูกของเนสซีนั่นแหละนะครับผมแต่เป็นสีแดงน่าจะเป็นสีเขียวนะถ้าเกิดสีเขียวน่าจะเข้ากันมากกว่า skill ของมันเนี่ยผมแปลออกมาแล้วค่อนข้างงงนะทุกคนทุกๆ2วินาทีขณะที่เราจับปลาลดการควบคุมลง 10% ของค่าปัจจุบันเพิ่มความเร็วความคืบหน้า 10% ของค่าปัจจุบันแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่น 10ทุกคนผมรู้แล้วแต่ถ้าเอาเข้าใจกันง่ายๆเนี่ยก็คือประมาณทุกๆ2วินาทีตอนที่เราตกปลาเนี่ยค่า progress speed จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆทีละ 10% 10% 10% อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่มันเขียนว่าลดการควบคุมลง 10% ของค่าปลาปัจจุบันเนี่ยอันนี้ผมค่อนข้างงงแต่ผมไปเห็นเขาตกกันมันก็เหมือนกับว่าพอตกปลาไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆทีละ 10% นะครับ progress speed อะไรเงี้ยและค่าความยืดหยุ่นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปลาก็จะดิ้นน้อยลงนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ <laughs> ถามว่า skill ดีมากไหมผมตอบเลยว่าไม่นะครับเพราะมันไม่ได้มีติดกลายพันธุ์ไม่มีอะไรเลยอ่ะคือมันก็ทำให้เหมือนเราตกปลาง่ายขึ้นนั่นเองคือถ้าเกิดได้จริงๆเดี๋ยวผมมารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับคือตอนนี้ยังไม่ได้ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมขอฟาร์มอะไรให้เสร็จทุกอย่างก่อนเอาเป็นว่าทั้ง5เบ็ดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับไหนใครชื่นชอบเบ็ดไหนกันบ้างก็ลืมคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับส่วนตัวผมให้เบ็ดแจ็คนี่เบ็ดนี้เลยทุกคนค่อนข้างที่จะดี skill ครบมีกลายพันธุ์ตกปลาง่ายเท่าที่อ่านมาผมให้เบ็ดนี้โนหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่รู้นะจะคิดกันยังไงแต่ผมส่วนตัวผมเบ็ดนี้นะครับก็นั่นแหละสำหรับ5เบ็ดที่หาได้ในอัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับอีเวนต์นี้เนี่ยหลังจากคลิปนี้ลงไปเนี่ยจะเหลือประมาณ11วันนั่นเองนะครับจะหมดภายใน11วันซึ่งไม่ได้หมดอาทิตย์หน้าแน่นอนนะครับอาทิตย์หน้าจะยังอยู่เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ขอโทษที่บอกต้องรีบขนาดนั้นเพราะ11วันก็ค่อนข้างนานแต่ก็11วันนี้รีบทำให้ครบทุกเบ็ดนั่นเองนะครับก็ สำหรับคลิปหา 5 เบ็ดใหม่ก็จะประมาณนี้ในอัปเดตนี้นั่นเอง ก็ถ้าข้อมูลไหนผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบก็ลืมฟังกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย อย่าเจอเกลือครับ